ไม่รู้นะ
นี่อะไรเป็นเป็นตัวนี่
เอ็ม ดี บี เลยนี่เอ็ม
ฮะ
ดี บี
เอ็ม ดี บี main
เมนลักมาจากพ่อแม่
main board เอ็ม ดี
B เอ็มดีบี
เอ็มดี บี
นั่น ตรงนี้นะ
นี่ main นี่คือเรียกว่า
มาจากหม้อแปลง
นี่ไฟนี่ไฟกำลังไฟตัดอะไรนี่ปีปีปีก็ปอนมาตัดอะไรเนี่ย
มาจากกัน อ่าตอนนี้มันสี่ร้อยเมนสี่ร้อยเนี่ยเมนแต่ไหนไหนไหนนี่ มาจากกายกว่าจริงๆมันสี่ร้อย
อืม
ครับสี่ร้อย
นี่คืออะไรเนี่ย
เมนเลย
ไม่ไม่ตัวจุดนี้เขาเรียกอะไรเบเกอร์เลยเหรอ
เบเกอร์ไง เบเกอร์อันนี้เป็นเบโน่เลย เป็น ไวเบเกอร์ไวสำหรับไอ้บายพาสอ่า อืมไก่เดี๋ยววะ ก็เหยียกอ่านี่เหรอ
มัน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 ตัดกองนะมันทำหน้าที่ทำทำงานเพิ่ม
ไม่คือทราบว่าไกวกว่าดับปั๊บเจนเจนเจนควบคุมเจนตรงกับเจน
อ๋อ เราเรา
ปกติเบเกอร์ไม่ต้องว่า เอ็ม ดี บี เบเกอร์มันจะมีตัวเดียว
อ๋อก็จะได้ตัวนี้คือไปไปอ่าอ่า
ใช่ไหม นี่เจน อาเจนเจนเรเตอร์
อ่าเจนก็คือเครื่องปั่นไฟ
ไกวสำรองไกวไกวไกวสำรอง
เครื่องปั่นไฟน้ำมัน
เมื่อได้ไกวกว่าดับ
ครับ
ไกวกว่าดับเราก็ off ตัวนี้เลยนี่ off
อืมอืม
ปั๊ม
ปั๊ม
เปิด on ได้เลย แต่ถ้าว่าไม่ซักไม่ซัก
อืม
ไอ้เจนคอน
อืม
มันมันจะไม่มันจะไม่ไป
อืม
เห็นไหม
ครับ
มันจะโยนได้
อืม
นี่คือล็อกอัตโนมัติ
อืม
ถ้าพอพอไกวกว่ามาปั๊บเจนต้องดับก่อน ตั้งแล้วก็มา on ไกวกว่าส่วนภูมิภาค
นี่ระบบเมนนวลอย่างเดียว
เมนวลไม่มี auto
อ๋อ
auto มีแต่ว่า เคลานจะเป็นเส้น
เออมันต้องทำต้องเดินระบบไฟ
มันสัมผัสบายพาสปั๊บบอกว่าปั๊บปั๊บมันก็ตัดต่อเอง
ครับ อืมอืมครับ
อันนี้เจนคือใบเมนวลอย่างเดียว
ครับผม
แต่มันเป็นตัวนี้ตัวล็อก
ครับ
เนี่ยถ้ามือไหนเราไม่ off ไม่ off main ของกายกว่าโดยตรง
ครับ
main เจนจะไม่ไป
สมมติว่าไฟฟ้าดับ
ไปว่าดับปั๊บ
สมมติว่าไฟฟ้าดับมันมีเครื่องจำรองไฟอยู่ไหมครับ
อ่า มีอยู่เลยเจนเนี่ย generator ตัวนั้นแหละที่เราเดินเดินซ้ายบายพาสไปเลยอะแต่ตอนนี้ยังไม่เดินดี
อ๋อ
เราบายพาส
แล้วไงว่าคือเจนยังทำเจนไฟอันตรงตรงตรงมา
ปกติอยู่ คือตอนนี้เจนนั้นมันอยู่ในห้องเราเก็บไว้
ครับผม
พอไฟฟ้าดับปั๊บเราก็ไปสตาร์ทเจน
อ๋อไม่ใช่ว่ามันมันไฟไฟต่อเนื่องอยู่
ไม่
อ๋อ
อันนี้แบบแมนนวลน่ะ
ถ้าได้ แรงว่าถ้าไฟฟ้าไฟฟ้าล่วงดับปุ๊บ
อ่า
แสดงว่าการโรงงานหยุดหยุดจะงักนึงถึงเอาวิ่งมาตัด
ดับเป็ด อ่าเยอะปั๊บ เรามาถึงก็ไปเปิดเจนที่ห้องเจน
ครับ
พอเปิดเป็ดมามาซับไฟ
อ่าอ่าอ่า
ห้องกายความลงไฟฟ้า
ครับครับ
ลงฟังอะไรครับมาถึงเปิดออน
อืม
ปั๊บห้องเจน
อืม
มันก็ทำงานเลย
ครับ
แต่เมื่อปล่อยความมาปั๊บถ้าเราอีเปิดไฟฟ้าเลยมันเปิดไม่ได้
ครับ
มันล็อกไว้แล้วอัตโนมัติถ้าไม่
นี่ตัวนี่ตัวนี้ก็กล่าวกล่าวกล่าวไว้ว่าล่วงปอดมาอย่างเดียวเอง
ปล่อยความลงปอนปั๊บก็เปิดฟังก็คือเส้นเลยจะได้ถังกาวถังโรงงาน
อืม อ่า
ตั้งตัวแรก
นี่เต้เครื่องเครื่องเย็นอยู่แน่
ยังไม่ได้ตั้งที่ต้องทำรูก่อนมันนี่หัวอยู่ในหัวมัน
อ๋อ อ๋อ ครับครับครับ
ใส่ไกวกับไม่ก้าวที่
อืม นี่พี่
ใส่ไกวกับไม่ก้าวที่
นี่ปีนี้โตนี้ปีนี้เดินเองหรือว่าจัก
มาจ้าง
อืม
ก็ว่านี้นวลแค่เป็นเส้น
อืมอืม
จ้างก็ทำ
ครับ
ถึงมันมีเจ้าบ่าวกบกุมบังคับเส้นไปเม็ด
ครับครับครับ อืม
นะนะ
ตรง
นี่ตัดแต่ข้าวเนี่ยข้าวลูกตึกไอ้เบเกอร์ย้อย
เอ็มดีบี ครับ
เบเกอร์ย้อยสองตัวตัวก็แนวฟิตอีกตัวนึงก็คือในลงอีกตัวอีกตัวคือซ้ำรองคือซับแปะ
นี่ นี่ไปเรื่อยนี่ นี่ตัวนี้ตาอะไรนี่ เบเกอร์นี่
ตัวนี้เราเลือกยา เลยที่ที่จะเห็น
อืมผมฮะ
รอย รอยวะรอยเอ็มอ่ารอยเอ็ม
รอยเหรอ รอยแอมทำไม
รอยเอ็มกับมันต้องเถาครับเทียบเสากับไอ้ไส้สองแดง ตามที่มา